น้อง เดี๋ยวพี่เอาไปข้างนอกเดี๋ยว
ไปไหน
ไปข้างนอกไปธุระ
เอ้ารับซื้อก็มาอยู่บ้าน
ไปห้าโรงงานเด็กมั้งเลย
พ่อกับแม่ไม่อยู่
แต่พอแม่ไม่อยู่แล้วได้ตั้งน้องเข้าบ้านพอน้องเข้าบ้านตั้งแต่น้อง
เอาแต่ใครเอาใครมู่ใครเอาใครเป็ดใครเอาใครไก่
กัด กันน้องกันเลยเอาให้เอาเปียยี่สิบเอาเออไหวเล่นเกม เอาตา เออ
ยี่สิบนี่เล่นกาของน้องยี่สิบบาทนี่
เออ เอา
เอ๊ะจับเลยได้แบบนั้น เอาไปเลยสี่สิบไม่ต้องไปไหนไปเอาข้าวไอ้หัวจะได้ไกลเอาไป
เอาเลยปืนได้ไปเด้าฮือเอา ให้รอยหนึ่งเอาอ่านเอา
ให้ร้อยหนึ่ง
เออ
เอาไปช่องร้อยเลยถึงไม่ต้องไปไปเอาข้าวไปแต่หัวไกล
บ้าไอ้เรา
อ้าวเราไม่มีจ้างอ่ะนี่มาดึงมาบังคับให้เราทำงานบ้าน หน้าที่ตัวเองเอาเราไปตามช่องเลย ไปจัดการเลยไปทำงานบ้านเลย
เออเอา ให้ห้าร้อยก่อน เอาไปห้าร้อยก่อนเอา
โอ้ เอาเอาเอา อุ้ยช่วยแม่เก็บขี้ย่างแม่สองร้อย นี่ได้ตั้งแต่เตี้ยแล้ว เอาเอา
เอา
เอาแล้วแล้ว
แล้วไม่เกทับพี่เด้อ
ตกลงดิวดิวมา
ฮะ
ไม่เก้แล้วเอาแล้วได้นะทีนี้จานนี่
เอา
ไปไหนก็ไปด่านนี่เนี่ยตกลงตกลงแล้วไปไหนก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานบ้านเอง
แต่รู้ว่าไม่เกทับเลยใช่ไหม
ไม่เก้แต่ไปเดี๋ยวไปเลี้ยงเอาหวานในหมู่เองหวานในไปเอาหวานในไก่เอง
โอ้ต่อเช้าแล้วดับลื้อออกลื้อต่อเช้านี่
หันต่อเช้าอะ
เออ วันนี้เอาต่อ
ข้าวไอ้หมูไปได้ไก่อะ
เล่นเพื่อต่อเช้าไปกันเลยเอาต่อเช้าให้เอาให้สองร้อย
ต้องต่อเช้า
เออ เปียกล้องต่อเช้าไปกันเลยหวับเลยอีทับไม่ทับ
ต่อเช้าอ่านมู่อ่านอ่านมู่อ่านไก่อะ
มัน
สองร้อย
มัน
ได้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 เอาไม่เลยเอาหนังในเนี่ยไปจ้าไปไหนไปจ้า ไปจ้าโอ้โห
ไอ้เกทับเลยเหรอ
ไม่ไปไหนก็ไปจ้าดิไปไหนอยู่ ไปไหนก็ไปจ้าไปไปเลย ต้องต้องลงเลยต้องลงเลยเราจะเลี้ยงเอง ต่างมู่ต่างไอ้ต่างเป็ดต่างไก่อันนั้น
มันขมจริงตึงอ่า ทำไรยังรอยหกคลิปไปใส่มันก็ไม่พอ ไปถึงไหนนี่ทีนี้ ฮ่า